อ้ชัลูกใหญ่ไนแลกใหญ่ทันพ่อทันแม่แล้วนะอ้นซอยได้ได้ถือคันเบ็ดถือโคอนซอยกันำมามากินเป็นทีมนะบอลมีวางวางวางเอ่อนมานำก้นมัมมีมาบอลลกมากมีอาย โอเโอเดโอนกเดนเดี๋ยวโน้เียนเจ็ดพุนมพุ่นเลยพื่นจุ่ลายจนแ้เนาะน้ำลงปกดม่ขึ้นนะอ่าคนน่ะโอ้ยธรรมศาติงามลายคนปตาน่ะปาห่มหน ไออย่าง <laughs> ปลาปลามันแห้งไอเขาก็ว่าซากไดโนเสาร์พันปีปลามันแห้ง,งนี่นั่นเหรออ๋อแมนทอยางอ้อย,าง,อยางขาดทอน้ำเขาไปเออกลับบ้นานนะคะมามแมวเรา นะยังดีๆเดมมันใกล้ขึ้นทางนี่บ่ายโพดอันนี้มานีนกําเนขัขว้าหามไปก็ฮอนลดโอ้ยอีีพยามได้ประกฏได้หลายหนมนันนักนักได้หนีทางนี่ใกล้สดดุดทา้งนม่ไก่ทั้งเก่านันอั่นข้วมัน ความขวายักข้ปวกล่นกันอยูอ่แดดออกคนกับมาฝนตกคนกับเมื่อ,อ พาเหือตึดต่าน้ำเลิดินเดินเนาะทางนี้น้ำเลิทางนั้นต้เน,นี่ยเดบเดียวอดกด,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 ด

แฟนและผู้บรรยากาศแดดออกฝนตกแดดออกนกกระจอกก็ออหกหา,ากินทำมากกับคืนคอนคือก่อนอะกินแล้วนอนเอว